สวัสดีเจ้า ปุ้ยเล่าสู่อู้กำเมือง ที่หันอยู่นี่ก็คือต้นเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นเขียว วันนี้ปุ้ยจะมาแชร์วิธีการปลูกต้นเปปเปอร์โรเมียยังไงให้มันคุ้มค่ามากที่สุดเลยเจ้า สำหรับสองต้นนี้นะเจ้าเป็นต้นเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นใบเขียวที่ปุ้ยเพิ่งจะได้มาใหม่เลยเจ้า ซึ่งเขาจะมีความแตกต่างไปจากเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นสีแดงที่ปุ้ยมีอยู่เนาะ นอกจากสีใบที่แตกต่างกันชัดเจนแล้ว ฟอร์มใบแล้วก็รอยยักรอยย่นก็ต่างกันอยู่เยอะนะเจ้า เดี๋ยวปุ้ยก็จะมาปลูกสองต้นนี้ลงกระถางใหม่ตัวเจ้า ไปดูกันเลยว่าในเมื่อจะปลูกทั้งทีเนี่ยปลูกแบบไหนให้มันคุ้มค่าปะ ต้นเปปเปอร์โรเมียต้นเนี่ยได้มาในกระถางสี่นิ้วเจ้า แต่ดูฟอร์มต้นแล้วก็ถือว่าใหญ่นะ สามารถที่จะเปลี่ยนไซส์กระถางให้ใหญ่ขึ้นได้เนาะ ก็จะทำการเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางใหม่ไปเลยเจ้า ต้นไม้ในกลุ่มนี้นะเขาก็จะแตกเป็นกอเป็นพุ่มเจ้า ใบใหม่ที่แตกขึ้นมาก็จะแตกชูยอดขึ้นตรงกลางของลำต้นเนาะ ทำให้ใบเก่าใบแก่เนี่ยลงมาปกคลุมหน้าดิน ก็จะเริ่มเหลืองเหี่ยวแห้งไปเรื่อยๆเจ้า แต่ถ้าหากเป็นต้นไม้กลุ่มอื่น เราก็ต้องตัดทิ้งออกไปเนาะ แต่สำหรับต้นเปปเปอร์โรเมียตัดได้แต่บ่ต้องทิ้งเจ้า เพราะใบเหล่านี้สามารถที่จะขยายพันธุ์เป็นต้นใหม่ได้ง่ายๆเลยเจ้า นี่นี่ก็เป็นใบที่เขาหักหล่นลงมาในกระถางเองเนาะ หันก็เมื่อปัจจัยการเจริญเติบโตมันพร้อม เขาก็พร้อมที่จะเป็นต้นใหม่นี่ ปุ้ยก็จะตัดเอาใบเก่าใบแก่ตั้งลุ่มเนี่ยออกก่อนเลยเจ้า การตัดใบที่ปิดคลุมหน้าดินออกพ่องก็จะช่วยทำให้โคนต้นมีการระบายอากาศได้ดี บ่หมักหมมให้เป็นแหล่งอาศัยและเจริญเติบโตของเชื้อโรคเชื้อราตัว สำหรับต้นนี้เนาะ ปุ้ยก็คิดว่าจะเพิ่มไซส์กระถางมาเป็นหกนิ้วแบบนี้ก็น่าจะพอเหมาะพอสมแล้วเจ้านี่ วัสดุปลูก นอกจากต้นเปปเปอร์โรเมียเป็นต้นไม้ในกลุ่มไม้อวบน้ำเจ้า ปุ้ยจะใจวัสดุปลูกสำหรับแคคตัสไม้อวบน้ำไปเลย ซึ่งสูตรการผสมดินปลูกแคคตัสเนี่ยก็เคยทำคลิปบอกไปแล้วเนาะแบบละเอียดเลย ถ้าหากใครอยากจะผสมใจเองก็สามารถจะไปย้อนดูในช่องได้เลยเจ้า หรือถ้าหากใครบ่สะดวกจะผสมใจเอง ปุ้ยก็มีดินสำเร็จรูปที่เปิดถุงพร้อมใจได้ทันทีเหมือนกัน ก็ได้บรรจุอยู่ในถุงซิปล็อกถุงนี้สามารถปลูกในกระถางสองนิ้วได้ถึงแปดกระถางเลยเจ้า ราคาสามสิบห้าบาท หากสนใจก็พิมพ์ว่าสนใจใต้คลิปเลยเจ้า ก่อนจะปลูกต้นไม้ในกระถางทุกครั้งนะเจ้าควรจะต้องรองก้นกระถางด้วยเศษวัสดุหยาบก่อนเพื่อช่วยให้ระบายน้ำส่วนเกินให้กับต้นไม้ได้ดีขึ้น สามารถที่จะใช้วัสดุที่หาง่ายหาสะดวกได้เลยเจ้า สำหรับวันนี้ปุ้ยใจเป็นกาบมะพร้าวสับเล็ก ระหว่างที่เราปลูกก็จะโรยสาเกิลจีสารป้องกันโรคและแมลงศัตรูพืชลงไปตัวเล็กน้อย แล้วก็จะเพิ่มธาตุอาหารให้กับต้นไม้ของเราด้วยปุ๋ยละลายจ้าออสโมโคสูเสมอแหมนิดหน่อยเจ้า นี่เสร็จแล้วเจ้าได้ทั้งหมดสองกระถางสวยๆเลย สำหรับต้นไม้ในกลุ่มเปปเปอร์โรเมียเนี่ยนะเจ้าเขาเป็นไม้อวบน้ำก็จะชอบดินปลูกติดโปร่งระบายน้ำระบายอากาศได้ดี เพราะฉะนั้นการเลือกวัสดุปลูกที่เหมาะสมและขนาดของกระถางที่บ่ใหญ่จนเกินไป ก็จะช่วยควบคุมความชื้นให้กับต้นไม้ได้ดีเลยเจ้า การดูแลปลูกเลี้ยงก็คือวางไว้ในพื้นที่ร่มรำไรที่มีอากาศถ่ายเทสะดวก บ่ควรจะวางไว้ในพื้นที่ที่แดดส่องกระทบถึงโดยตรงนะเจ้า เพราะจะทำให้ใบไหม้ รดน้ำให้ชุ่มเลยเมื่อวัสดุปลูกเริ่มแห้ง หรือว่าใบเริ่มอ่อน อาจจะ สองถึงสาม วันต่อครั้ง อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมที่ปลูกเลี้ยงตัวเจ้า และสำหรับต้นเปปเปอร์โรเมียหน้าย่น เปปเปอร์โรเมียแตงโม ปลูกไปสักพักนึงเขาก็จะมีดอกลักษณะแบบนี้เจ้า สิ่งที่ตวยมาก็คือต้นจะโทรม ใบจะบ่สดสวย วิธีแก้ง่ายๆก็คือตัดดอกแบบนี้ออกไปเลยเจ้า และใบเก่าๆแก่ๆที่เราตัดออกในตอนแรกเนาะ ถ้าหากก้านใบมันยาวตัดออกให้เหลือสั้นประมาณนี้นะเจ้า และถ้าหากใบไหนบ่มีก้านเลยแบบนี้ก็บ่ต้องทิ้ง ใบไหนเหี่ยวๆแบบนี้ก็บ่ต้องทิ้งเช่นกันเจ้า เพราะทั้งหมดเนี่ยเราสามารถนำไปวางใบชำให้เกิดเป็นต้นใหม่ได้ ใบไหนที่เขาบ่งอกบ่ติดก็แล้วไปเจ้า แต่ถ้าหากมันติดขึ้นมาเป็นต้นใหม่ปุ้ยว่ามันคุ้มนะ เพราะฉะนั้นเอาไว้หมดเลยเจ้า ด้วยการนำมาปักลงบนพีทมอดที่เราพรมน้ำเอาไว้แค่พอชื้นเจ้า ปักก้านลงไปแล้วก็กดพีทมอดให้แนบสนิทกับก้านใบแบบนี้ ส่วนใบไหนที่บ่มีก้านก็วางทาบลงไปแล้วก็กดให้แนบสนิทกับพีทมอดแบบนี้เจ้า ถ้าหากว่าหน้าดินแห้งก็สามารถที่จะฉีดพ่นละอองน้ำลงไปได้เล็กน้อยนะเจ้า จากนั้นนำถุงพลาสติกมาครอบ เป็นการชำด้วยการอบควบแน่น เพื่อควบคุมอุณหภูมิความชื้นให้คงที่เจ้า ก็จะได้แบบนี้เจ้า จากนั้นก็นำไปวางไว้ในพื้นที่ร่มตีสว่างเนาะ บ่ต้องเปิดถุงออกมาหดน้ำอีกแล้วเนาะ สังเกตแค่ภายนอกถุง ถ้าหากมีต้นไม้ที่โตพอแล้วก็ค่อยจะเปิดถุงแล้วก็ย้ายไปปลูกต่อไปเจ้า และนี่ก็เป็นวิธีการปลูกต้นเปปเปอร์โรเมียหน้าย่นแบบคุ้มค่าที่สุด ได้ทั้งต้นไม้ที่สวยงามแล้วก็ยังสามารถเพิ่มโอกาสสร้างลูกได้แหมหลายต้นจากใบเก่าๆแก่ๆที่จะต้องตัดทิ้งอยู่แล้วเจ้า ปุ้ยมองว่าเป็นการปลูกที่คุ้มค่ามากๆเลยเจ้า หากว่าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดติดตามปุ้ยตีช่องเล่าสู่อู้กำเมือง ทาง Facebook แล้วก็ YouTube โตย แล้วมาปะกับปุ้ยแหมใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สวัสดีเจ้า
บ่ได้ลืมกดติดตามตัวนะเจ้า